มาคมแพทย์อินโดนีเซียเผยว่ามีแพทย์เสียชีวิตเพราะป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบหก คนในเดือนมิถุนายน และ สิบ คนในกลุ่มนี้ได้รับวัคซีนยี่ห้อโคโรนาแวคที่บริษัทซิโนแวคไบโอเทคจำกัดจากจีนเป็นผู้พัฒนา ครบ สอง โดส การเปิดเผยตั้งกล่าวทำให้เกิดคำถามถึงประสิทธิภาพของวัคซีนซิโนแวคที่ใช้กันในประเทศกำลังพัฒนาหลาย ประเทศทั่วโลก นายแพทย์อาดิบคัวไมดีผู้นำของสมาคมเผยว่าแพทย์ที่เสียชีวิตอีก สิบหก คนนั้น สมาคมกำลังตรวจสอบสถานะการรับวัคซีนอยู่ นอกจากนี้สมาคมแพทย์อินโดนีเซียเผยอีกว่าถ้านับย้อนไปกว่า ห้า เดือนที่ผ่านมา ที่มีการฉีดวัคซีนในอินโดนีเซียพบว่ามีแพทย์อย่างน้อย ยี่สิบ คนแล้วที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ สอง โดส แต่ก็ยังเสียชีวิตเพราะติดโรคโควิด สิบเก้า หรือคิดเป็นมากกว่า หนึ่งในห้า ของแพทย์ที่เสียชีวิตในช่วงดังกล่าวเลยทีเดียว ตัวเลขนี้อาจเพิ่มสูงขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เพราะขณะนี้อินโดนีเซียกำลังเผชิญกับการระบาดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและโรงพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศ ก็เริ่มรองรับผู้ป่วยไม่ไหวแล้ว ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดหลายคนมองว่าการเสียชีวิตดังกล่าวจำเป็นต้องสอบสวนอย่างถูกต้อง ว่ามีปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อย่างเช่นการรักษาที่ไม่ดีนัก หรือแพทย์ที่เสียชีวิตมีโรคเรื้อรังอื่นๆร่วมด้วยหรือไม่และยังจำเป็นต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมมายืนยัน อย่างเช่นมีแพทย์ที่ได้รับวัคซีนแล้วกี่คนที่ยังติดโควิด สิบเก้า อีก ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียเผยว่าไม่ได้เก็บตัวเลขเหล่านี้ สมาคมแพทย์อินโดนีเซียเผยอีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแพทย์ทั้งประเทศที่มีราว หนึ่งแสนหกหมื่น คนได้รับวัคซีนซิโนแวค เพราะฉะนั้นจำนวนแพทย์ที่ได้รับวัคซีนแล้วเสียชีวิตเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยมากเท่านั้น